สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่หน้าฮ้านหน้าจอกับสาวเพนเค้กค่ะ หน้าฮ้านหน้าจอมื้อนี้ค่ะสำหรับหลายคนที่บอกว่าถ่าอยู่ด้วยจ้า สาวเพนเค้กจ๋าถ่าเบิ่งหมอลำเรื่องต่อก่อนเหนือคำสาบานจากคณะเสียงอิสานอยู่ ว่ามื้อนี้แต่ละคนสิเป็นจังใดเนื้อเรื่องสิเป็นจังใดนะคะฉะนั้นตอนนี้นะคะเบิ่งอย่างเดียวบ่ได้เด้อค่ะกำลังใจส่งมาส่งคะแนนโหวตมาค่ะเพราะว่าจบเรื่องปุ๊บเดี๋ยวสาวเพนเค้กนำมาประกาศปั๊บทางช่องท็อปไลน์ทีวีว่าผู้ใดที่ได้รับคะแนนโหวตหลายที่สุดค่ะ ฉะนั้นตอนนี้ SMS โหวตกันเข้ามาที่ 4746400 4746400 เด้อจ้าพี่น้องฟ้าวเลยเด้อเบิ่งแล้วก็ฟ้าวโหวตเด้อจ้า แต่ว่าตอนนี้ลืมกันบ่ได้ค่ะกับกาแฟเช็คอินกินแล้วแฟนชอบ หาคำตอบด้วยตัวคุณเองเด้อจ้ากับกาแฟเช็คอิน เป็นกาแฟสมุนไพรสำหรับท่านชายโดยเฉพาะท่านชายหลายๆคนนะคะ ที่หูโตว่าอุ๊ยบ่ปึงบ่ปังคือจังตอนยังบาวแล้วฟ้าวเลยค่ะ พี่น้องหาโตเสริมโตซอยด่วนกับกาแฟเช็คอิน เพราะว่าเป็นกาแฟสมุนไพรสำหรับท่านชายโดยเฉพาะค่ะ โทรสั่งซื้อได้เลยที่ 0830311018 และอีกเบอร์ 0869011172 ฝ่าวเลยเด้อค่ะ กับกาแฟเช็คอินกินแล้วแฟนชอบ หาคำตอบด้วยตัวเจ้าของกับกาแฟเช็คอิน ตอนนี้อวยมาที่หมอลำเรื่องต่อกรกันเลยดีกว่า ว่าสิเป็นจังไดเหนือคำสาบานช่วงแรกของรายการหน้าฮ้านหน้าจอไปติดตามกันเลยค่ะ
สุนารีเสียหน้าฟังเขาจามาอายหมู่แนวโตเป็นคนตูมาเขาอยู่บ่หน่อยบ่สนจอยไฟพี่หำเลยไปน้ำเพิ่นซ้ำว่าตอนคำสิกลับมาเพียงสาวคู่คุยจาแล้วลวงพาไปจอย เขาบ่สนใจคอยผู้คอยหาพาเขาทรง ล่างเธอไปนอนทงโตกะจงไว้ให้หาทางไกลชิดเขา อ้ายก็มีแต่เว้าหักแบบเก่าตัวสู บาดมาเห็นสาวคู่ซื้ออีสุผัดลืมจอย คิดแล้วเลยใจน้อย สิไปอาบน้ำคอยคมสอนหน่อยพระเอกไหม สาวหางเครื่องฟันไฟ คอยฟังไปฉากหน้าซุ้มลุงป้าถ้าเบิ่งเอา นี่เป็นเพียงแต่ข้าวเต่าเกินเดินโบสขอคุณอดใจคอยอย่านั่งหงอยพ้อยง่วง นิทานเฮายังกวง มีความหักทั้งห่วงตลกพ่วงให้คุณซื่น สลับโศกคมคืนจนเมิดขึ้นสอดเศร้า สาเพียงเขาให้ม่วนกัน พี่น้องเอ๋ย มื่อนี้สูสีฟ้าไปอาบน้ำดอกมันสีคำก่อน
แสงตะวันลงคอย แม่ใส่คอยลูกสิเต้า ซุ่มขบวนไหลยาวออกมากาวฉากนี้สิน้ำจีตอนนิทาน คนกะลายหมู่บ้านสวนสารสวนเซนตั้งแต่ย้ำกลางเว้นจนว่าเย็นลงคอย ความหูสึกของคอยปรากฏมีคนลอยมองคอยกะลายเถือ จนว่าเกิดความเบื่อจนว่าเหือคอยย่อยตะเว้นคอยคิดบ่เศร้า ท้องใสอุกอังเอาหรือสู่เก่าผู้เฮาโลบหากแม่นเขาน้ำพบกะส่วนลบบ่มีผล หรือแม่นเขาน้ำคนคิดแล้วยังสับสนเสียใจล้นจนเฮาแก่ ย้อนฟังความพ่อแม่เลยได้แต่นางเศร้าลงคำเยาจังหลักมา ฝากลูกกับแม่ป่าบ่หูว่าเป็นตาย จื้อได้เขาเป็นชายแม่ห่วงหลายบ่ไหว กุม คิดขึ้นมาเป็นปุ่มภาพอดีตมาสุ่มหลายแนวตุ้มเข้ามา ใส่ ปัญหาน้อยปัญหาใหญ่ พาหัวใจอ่อนลาจากโตป้าสิอยู่ใส ถามคนไกลและไกลน้อยใหญ่ในสลัม ตั้งแต่น้ำไปหากะว่ามืดปัญญาแล้ว จากป่าไปใส่แล้วสอบถามตามห้องแถวกะเลยแล้วบ่มีข่าว เดี๋ยวนี้เลยหยุดสาวแม่นทุ่งเท้าบ่คืบหน้า เลยคอยป่า ถ้าแต่ดวง พี่น้องเอ๋ย สำบายดีพี่น้องท่องใส่ในตอนนี้นี่เมืองหลวงอันกวงใหญ่ ลูกสาวเป็นคู่ใหม่บรรจุในบ้านนี้มาหลบลีอยู่แก้วไก่ฐานะพ่ออยู่ใดกับผัวใหม่ปัจจุบันข้อสำคัญคือหนีอดีตมีปิดไว้ บ่ท่านมีไผหูจนว่าลูกเป็นคู่เฮาทนสู่ทนทรงบ่ท่านมีหยังปงต่อไปคงบ่แย่คู่มาแก่บัดแก่โต พี่น้องเอ้ยมือนี้ท่องใสจักว่าเป็นจังใดดอกคืดหอดตั้งแต่ลูกชาย คือจังสีดอกพี่น้องตั้งแต่กี้ท่องใสนะมีสู่เก่าแฟนหลังได้ลูกน้ำกันผู้หนึ่งเป็นผู้ชายแต่ว่าท่องใสนะบ่ได้อยู่น้ำกันกับเพิ่นดอกแม่ย่าเพิ่นบ่ได้มักท่องใสท่องใสก็เลยหนีจากเพิ่นมาเดี๋ยวนี้ท่องใสก็แต่งงานใหม่แล้วได้ลูกผู้หนึ่งเป็นลูกสาวชื่อว่าคู่คำหอม ทุกมือทุกเว้นท่องใสกับพ่ออยู่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยมือนี้มาเบิงเขาฟ้อนมาเบิงเขาแห่ขบวน คือหอตั้งแต่ลูกชายมีตั้งแต่พวกผู้หนุ่มผู้สาวคันแม่นลูกชายผู้ขาย่าง ก็คือสิใหญ่สำนีละพี่น้องเอ้ย
บุญหลายหัวใจเต้น พอมองเห็นเกิดประมา เบิ้งหูตาหน้าผากแก้มแนมแล้วต้องแม่นนาง จมูกข้างและคิ้วผิวพรรณกำดำขาวว่าแม่นสาวโดยคักพี่ทักนางบ่ผิดแท้ บ่ว่าดำหรือแหล่บุญหลายเหลียวตาแลเป็นนางแท้เลยแวใส ห่วยเลี้ยวเบิ่งทางหลังมันคือท้องใสแท้นั่นแม่ ท้องใส ท้องใส
เสียงผู้ใดล่ะมันคือได้ยินแต่เสียงโตคนอยู่ทางใดล่ะบาทนี่
พี่เด้ย่างอยู่พี่เด้
ใส่อยู่ทาง
จำพี่กำนันบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
เอา <laughs> พี่กำนันตัวนี่ก็จำได้ละเนาะ
ปาดมาพอกวันนี้มาขาวแท้
แทงเบิดสองตลับอย่าปาก
โอ้ยขาวว่ามันอาจารย์หนุนเนาะ <laughs>
<laughs>
โอ้ยเจ้ากินข้าวแล้วไปเป็นจังไดลูกเต้าผู้ใดเงาจังลักหนี สบายดีอยู่ตีโตพี่ขอถามมีลูกสามหรือสองได้คู่ของคนนี้ แม่นเขา
ช่วงนี้สนับสนุนโดย กาแฟเช็คอิน กินแล้วแฟนชอบ หาคำตอบด้วยตัวคุณเอง